เป้ยคลี่ปมคลิปชุดแต่งงานเผยความสัมพันธ์กับสามีวันนี้ไม่มีน้ำตาแล้ว เป้ย ปานวาดนักแสดงสาวสุดสตรอง ตอบแล้วประเด็นโพสต์คลิปชุดแต่งงาน พร้อมแคปชั่นชวนเศร้า เผยวันนี้ไม่มีน้ำตาให้เรื่องนี้อีกแล้ว ยังคงเป็นประเด็นที่หลายๆคนจับตามองและให้ความสนใจเป็นอย่างมาก สำหรับเป้ย ปานวาดดาราสาวที่สตรองที่สุดณตอนนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ได้ออกมายอมรับว่าบล็อกไอจีสามี และเผยว่าความสัมพันธ์มีปัญหา ทำเอาหลายๆคนส่งกำลังใจให้สาวเป้ยกันอย่างมากมาย และเมื่อไม่นานมานี้สาวเป้ยออกมาลงคลิปตอนใส่ชุดเจ้าสาวสุดสง่า และเขียนแคปชั่นชวนตกใจไว้ว่า ตั้งใจทำคลิปเพื่อครบรอบแต่งงาน 12 ปี แต่ไม่มีโอกาสได้ใช้มัน ตามด้วยรูปที่เธอสวมใส่ชุดแต่งงานนี้และมองไปข้างหน้า ซึ่งสาวเป้ยเขียนข้อความไว้ด้วยว่า ภาพจำที่งดงามเสมอ หลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ หลายๆคนเป็นห่วงความรู้สึกของสาวเป้ยหนักมาก และรอฟังคำตอบจากสาวเป้ย ว่าเหตุใดเธอจึงโพสต์เช่นนี้ ล่าสุดเป้ย ปานวาดได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ในงานละครสงครามสมรส ตอนสุดท้ายแบบ Exclusive ที่ SF World Cinema โดยเป้ยได้เปิดใจถึงเรื่องนี้ว่า เมื่อวานเป็นวันครบรอบฉลองมงคลสมรส ก็เลยโพสต์ จริงๆต้องโพสต์ 28 เมษายน เพราะเป็นวันที่ครบรอบแต่งงานจริงๆ แต่ว่าคือเรามีความรู้สึกว่าความรู้สึกของเรายังหาบทสรุปไม่ได้ แต่ณวันนี้เรามีบทสรุปแล้ว ก็เลยโพสต์ อีกอย่างหนึ่งเราคงต้องให้เครดิตกับสถานที่รวมถึงชุดด้วย ชุดที่เขาหอบมาให้เป้ยได้ใส่ บวกกับสถานที่ที่พี่จอร์จเมตตาให้สถานที่ในการถ่ายทำ ก็เป็นเรื่องปกติของดารานักแสดงอยู่แล้ว เวลาเราไปใช้สถานที่หรือว่าใช้เสื้อผ้าแบรนด์ไหนก็ต้องขอบคุณและให้เครดิต ก็ต้องทำลงณตอนสถานะหรือว่าบทสรุปคือขออนุญาตไม่ตอบเรื่องสถานะ แต่บอกได้ว่ามันไม่เหมือนเดิม เป้ยขอไม่พูดดีกว่า เพราะว่าลูกเป้ยจริงๆคนน่าจะเข้าใจแล้วนะ ถ้าเกิดว่าไม่ต้องโพสต์ขอบคุณก็คงไม่โพสต์ คงเก็บไว้ดูคนเดียว ในส่วนของเรื่องข่าวลือรักสี่เศร้า เป้ยได้เผยว่าขออนุญาตไม่ตอบก่อนแล้วกันนะ ความรู้สึกแย่มันผ่านมานานแล้วค่ะ มันไม่มีตรงนั้นแล้ว ทุกวันนี้มีความสุขดี เป้ยคิดว่าเป้ยรับมือได้ ณ ชั่วโมงนี้ ณ ตอนนี้เป้ยโอเคมากๆ ลูกโอเคมากๆ ตอนตัดสินใจทำคลิปนี้เป้ยแค่ตั้งใจอยากจะเซอร์ไพรส์ค่ะ กลับเจอเซอร์ไพรส์กลับ เราไม่ได้อยากให้มันเศร้าเลย คือเราผ่านแล้ว อยากให้ทุกคนเข้าใจ เราไม่ได้รู้สึกอะไรกับการโพสต์อันนี้ ตั้งใจโพสต์เพื่อเป็นการขอบคุณ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าจะไปโพสต์ขอบคุณในวาระโอกาสอื่นเราก็กลัวคนจะเข้าใจผิด ว่าทำไมยังใส่ชุดอะไรอย่างนี้ เราก็จะไม่ให้คนอื่นเข้าใจผิด ก็ถือโอกาสใช้วันฉลองมงคลสมรส เป็นโอกาสนี้ในการโพสต์ขอบคุณสถานที่เสื้อผ้าทีมงานทุกคน ช่างแต่งหน้าช่างทำผม ทุกคนทำให้แบบไม่คิดค่าใช้จ่าย ทุกคนมาด้วยใจมาช่วยเป้ย เป้ยได้เข้มแข็งขึ้นได้ขนาดนี้ มันไม่ได้อยู่ๆปุ๊บปั๊บจะแข็งแรง ระยะเวลาต่างๆ ตามเนื้อผ้าหลากหลาย มันไม่ใช่อยู่ๆจะมาเจอปุ๊บทำใจได้เลย มันสะสมค่ะ จากที่หลายๆคนชมหลังจากปล่อยคลิป เราไม่ได้คิดว่าเราจะต้องมีความสุขมากกว่านี้ เพราะเป้ยมีความสุขอยู่แล้ว อย่างแคปชั่นที่บอกคือเป้ยมีความสุข ไม่ว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นกับเป้ยก็ตาม เป้ยยอมรับและเข้าใจอย่างที่บอกทุกอย่าง มีข้อดีของมันเสมอ เป้ยก็คิดในแง่นั้นทำให้ เป้ยรู้สึกเศร้าและเสียใจอะไรก็เข้าใจด้วยซ้ำว่าอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด ก็พยายามทำความเข้าใจทุกอย่าง มันเป็นอะไรที่ควบคุมไม่ได้ สิ่งสำคัญคือเราต้องเข้าใจและยอมรับมันค่ะ หลังจากนี้ไม่มีแล้วค่ะ เป็นสิ่งที่ต้องขอบคุณแล้วก็ถือว่าเป็นความทรงจำที่ดีๆ เป้ยไม่มีน้ำตาตั้งแต่เหตุการณ์ครั้งนี้ที่มันเกิดขึ้นค่ะ เข้าใจและยอมรับทุกๆอย่าง ทุกๆครั้ง ทุกๆเหตุการณ์ มันอยู่ในกระบวนการที่เรียนรู้ เข้าใจ เปลี่ยนแปลง และยอมรับมัน มันอยู่ในกระบวนการหมดเลย ยังเป็นความปรารถนาดี ความหวังดีที่มีให้กัน ความรักตอนนี้ให้ลูกทั้งสองคนรวมถึงตัวเองด้วยค่ะ ก็งงเหมือนกันหลังจากที่สัมภาษณ์ไปวันนั้นเพิ่งรู้ว่าตัวเองฮอตขนาดนี้ อันนี้ถือว่าเป็นการพูดเล่นไม่อยากให้คิดว่าเป้ยเครียด หรือเศร้า จริงๆยังเป็นเป้ยปกตินี่แหละ แต่พอบางคำถาม เราก็ต้องไม่อยากให้ดูเกินไป เรามีคุณแอฟเป็นไอดอล มีความสุขและสตรองก็ตามนั้นค่ะ สุดท้ายก็คือไม่ว่าจะมีใครเข้ามาตอนนี้ขอโฟกัสเรื่องลูกก่อนค่ะ เป้ยกลับมารักตัวเองแน่นอนค่ะ ที่เป้ยตัดสินใจแบบนี้ก็แค่ทำเพื่อตัวเองบ้าง